สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ตำซั่วนะครับผม กุ้งดองผักคันจองนะครับ นี่ อู้ อู้ ปลาเกือบเหี่ยเลย <laughs> เกือบล้นเลยครับ นี่ แต่ไม่ล้นนะ นี่ ปลางามๆ ครับ สีสัน โอ้โห น่ากินมากนะครับ มา พี่น้อง มื้อนี้ หลังจากพี่น้องหลายคนนะครับผม นี่ ได้หนังไก่ทอดน้องหมวยไปแล้วนะครับผม เพิ่นคอมเมนต์มาว่า ไม่มีไอ้ชีสดิปเหรอ เพิ่นว่า วันนี้มีแล้วนะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ไอ้ตัวชีสดิปนี่เป็นตัวแถมนะครับ ขนาด 200 กรัม 89 บาท เหมือนเดิมนะครับ นี่ จากปกติเขาจะได้แต่หนังไก่ทอด แต่รอบนี้น้องหมวยทำชีสดิปออกมาให้แล้วนะครับ สำหรับพี่น้องคนไหนที่แบบชอบนะครับผมก็ทักเข้ามาได้นะครับผม ตืดๆ มาได้นะครับ นี่ ชีสดิปจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ สีออกเหลืองๆ จิ้มกับหนังไก่อย่างนี้ อร่อย แซ่บมาก พี่ๆ คนไหนอยากลองกินลองชิม หนังไก่ทอดกรอบๆ นะครับผม กับชีสดิป 200 กรัม 89 บาท ตืดๆ มาได้ ทักมาได้นะครับ มา เรามาแซ่บๆ กันต่อเลยนะครับ อันนี้เส้นขนมจีนของเราเองนะครับ เส้นขนมจีนของเราเอง ห่อละ 10 บาท เส้นมันยาวคัก <laughs> ดูน้ำตำครับ ดูสีน้ำตำ อร่อยมาก เส้นขนมจีนนะครับผม ก็อร่อยเหมือนกันนะจ๊ะ จับบ่ได้ หยุมบ่ได้ <laughs> ซดอย่างเดียวเส้นขนมจีน มันยาวครับ เส้นขนมจีน อันนี้เป็นกุ้งดองนะครับ กุ้งดองซีอิ๊ว มะระงามงาม <laughs> มันเลยจับบ่ได้อีหลีเด้พี่น้อง ผมมาอยากพันกันกินกับไอ้มะระ มันเคี้ยวบ่ได้ ผักกระจองอ่อนๆแบบนี้พอดีแซ่บ มะระน้อย พอดีอ่อน พอดีกิน คันมันอ่อนๆอันนี้พอดีกินนะพี่น้องมะระ เบิดเลย แซ่บๆครับ มะระกะแซ่บ กุ้งกะแซ่บครับ เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจที่ฮักที่แพงบ่าวแดงนะครับผม ฝากพี่ต่อน้องสู่ผู้สู่คนนะครับ คลิปนี้ไผมักฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงแหน่เด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดนะครับผม อย่าลืมนะครับผม โปรโมชั่นพิเศษนะครับผม พี่ๆ หลายคนถามนะครับผม หนังไก่ทอดกรอบๆ กับชีสดิปนะครับผม วันนี้น้องหมวยทำขึ้นมาให้แล้วนะครับผม ซื้อ 1 ห่อ 200 กรัม 89 บาท แถมฟรีชีสดิปด้วยนะครับผม 1 อันนะครับผม สุดยอดแล้วนะครับผม สำหรับหนังไก่ทอดมีชีสดิปด้วยนะครับผม นะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนะครับผม ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสู่ผู้สู่คน นอนหลับกะให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นกะให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือกะให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายกะอย่าได้มาผ่านนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ